หลวงพ่อเสียไรนี้หลายเทียแล้ว แต่ว่าสงสารกำนันผู้เอามาเนี่ย
สัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพ ราคันตุสัพเพ
หลวงพ่อเสียไรนี้หลายเทียแล้ว แต่ว่าสงสารกำนันผู้เอามาเนี่ยกำนันปรารถนาดีเนี่ย ไปเก็บเด็กที่เร่ร่อนสัญจรอยู่ลุมเหียนเนี่ยสงสาร หลวงพ่อก็สงสารเหมือนกันเนี่ยกำนันเพิ่นมีเมตตาเนี่ย เพิ่นเอามาเนี่ยมาฝากไว้นี่ ฝากตอนนั้นก็ไม่เป็นกำนันหลวงพ่อบ่รับเนี่ยมาเนี่ยเห็นไหมมาเรียนป.2 เนี่ยแบบนี้แหละ เพราะฉะนั้นการลงโทษไม่ใช่ไม่มีอะไรเป็นปกติของพระอยู่แล้วล่ะ ไม่มีพระรูปไหนหรอกที่ไปเกลียดชังลูกศิษย์ลูกหาจะไปรุนแรงเนี่ยนะ มีแค่นั้น บ่แม่นว่าไงเครื่องพวดแพ้สันเทพมันบ่แม่นจังสาปกครองหลวงพ่อรักษาศาสนา หลวงพ่อสงสารศาสนา เมื่อเช้านี้หลวงพ่อก็บอกด้วยโยม เนี่ยสีหาก็รู้อยู่กัน ไม่ออกกูจักบ่เนี่ย เนี่ยคือมีหน่อยทั้งหมดเนี่ยไปฉันในบ้านหลวงพ่อเนี่ยพวกนี้พ่อได้ไปเปียงไม่ไปทำวัด เนี่ยนี่ก็ไม่ไปเมื่อเช้าเนี่ย โดนมาแล้วก็ยังไม่ไปเนี่ยไปก็ไปหลับนี่ประมาณนี้แหละ
ในมุมมองของหลวงพ่อนะครับ ตามที่มีคนเอาไปลงสื่อโซเชียลเนี่ย คิดว่าสิ่งที่กระทำลงไปนี้เป็น
หลักๆเนี่ยมันคืออิจฉาหลวงพ่อไง เขาก็รู้ทั่วโลกกันที่ว่าหลวงพ่อเป็นคนยังไงเนี่ย หลวงพ่อเป็นคนเอาจริงเอาจังนะทุกเรื่องนะที่ว่าเนี่ยนะ มองจุดที่เกิดเหตุหลวงพ่อ คิดได้เลยเนี่ยเอาไปด้วยในวันนั้นไปแจกของเนี่ยนั่งอยู่หลวงพ่อเนี่ย เอาแต่หลวงพ่อเบื่อมันเกลียดมัน ไม่แล้วจะเอาไปทำไมล่ะ เอาไปแจกของช่วยหลวงพ่อทั้งวันเลยวันนั้นเนี่ยแม่นวะเนี่ย ตบกับว่าได้ตบแห้งอย่างดอกเนี่ยตบข้อนี่ เห็ดว่องๆปกติหลวงพ่อซื้อๆคือจัง นักข่าวว่านี่ละ ผู้ใดมากกันสมกอกันเนี่ยเนี่ยคือบอกเห็ดไปซ้ำนั่นละมันนั่นดอก จะไปโหดลายสันรุ่นอย่างด้วยนี่ เลี้ยงไว้ซื้อๆนี่ เนี่ย ขณะตามนี้ ตายตะโดนแล้วสิติดคุกตะโดนแล้วเรื่องนี้บ่ต้องบอกเรื่องไหนแม่นว่าเนี่ยเน้นนี่ หลวงพ่อสงสารแกด้วย เร่ร่อนสัญจรมา สงสารกำนันผู้มันว่าฝากด้วยรับไว้ด้วยความเมตตาก่อนหน้านี้ จับสิกสี่หาไร่พวกมันคล้ายๆกันเนี่ย ทั้งยาเสพติดทั้งอย่างนี้หมูมันจะบอกด้วย
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ